ความคลั่งไคล้ คล้ายนะเป็นสร้อยมันนะ แต่ที่จริงความคลั่ง คลั่งนั้นคลั่งนี้ บางคนก็คลั่งในเรื่องของอะไรเครื่องรางของขลัง บางคนก็คลั่งในเรื่องการเที่ยว บางคนก็คลั่งในเรื่องสนุกสนาน เรื่องเต้นเรื่องรำ บางคนก็คลั่งในการที่จะ ได้คบหาสมาคมกับเพื่อนไม่มีเพื่อนแล้วจะอยู่ไม่ได้ บางคนก็คลั่งรัก รัก คลั่งจนกระทั่งว่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่อยู่ให้ เป็นที่เป็นทางคลั่งไปเรื่อยนะ บางคนก็คลั่งท่องเที่ยวบางคนก็คลั่ง แฟชั่นนะ มันสารพัดคนเรามันคลั่งได้ แต่ถ้าเรารู้เท่ารู้ทันเนี่ย เราจะลดความคลั่งไปได้ ถ้าคลั่งหนักก็เรียกว่าถึงคลั่งไคล้นะ คลั่งไคล้นี่อยู่ปกติสุขไม่ได้ จะไม่ได้พบไม่ได้เห็นไม่ได้อยู่กับสิ่งนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าโลกนี้นี่มันร้อนระอุ มันไม่มีที่จะอยู่ไม่มีที่จะยืน ถึงขนาดว่ากินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ นำความทุกข์มาให้ ทั้งๆที่ไม่ควรจะทุกข์ เพราะมันเป็นเรื่องของคนอื่นถ้าเราคิดว่ามัน เราก็คือเราคนอื่นก็คือคนอื่น เราก็คือเราสิ่งอื่นก็คือสิ่งอื่น ให้เขาเป็นไป ตามที่เขาเป็นเราก็เป็นตามที่เราเป็น เราเป็นอยู่อย่างนี้เราก็ได้อย่างนี้แหละ มันก็ลงได้สบายนะ ทำให้อยู่ได้สบายไม่ต้องคลั่ง ถ้าไม่คลั่งอย่างนี้แล้วก็จิตก็จะปกติได้ฝึกจิตท่านสาธุชนทั้งหลาย ฝึกจิตให้เข้มแข็งหน่อย อย่าปล่อยให้จิตอ่อนแอหวั่นไหวคลั่งไคล้ไป มันเสียบรรยากาศ ที่ได้เกิดมาอยู่ในโลกอันสุดสวยสวยงามเนี่ย เราหาสิ่งที่ดีๆโดยไม่ต้องคลั่งมันแต่ว่าเราเห็นว่ามันดี เราก็อยู่ได้สบายนะ ก็ฝากไปนะ อย่าคลั่งไคล้กันแล้วกันไม่ว่าอะไร